มาค่ะมาเปิดมะขามหวานพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่สั่งมะขามหวานแบบว่าเนื้อหมูมาด้วยนะทุกคน ก็คืออย่างหนึ่งก็คือมะขามเฮิมนะพี่น้อง อันนี้บ่ได้บ่มีขาตั้งกล้องเลยจ้ะอันนี้ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเปิดเนาะ อ่ากรีดพร้อมๆกันเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน แทนแทนแทน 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 จะเป็นยังไงหนึ่งสองสาม โอ้ทำเป็นชั้นๆด้วยเหรอ อ๋อนี่ค่ะทุกคนสวยเหมือนกันนะ สวยสวย สวยจ้า มะขามขอด้วยทุกคนอ่ะเขาเรียกว่ามะขามข้อนะ มันจะมีสุกกับเป็นเหิม ไว้ ลูกแรก ออกมาก็เจอเสแล้วนะคะ เจอเสแล้วเป็นแมง เดี๋ยวดูลูกต่อไปจ้าเป็นยังไงนะคะ อ่ะเนื้อโอเคไหมทุกคน ทุกคนว่าเนื้อโอเคไหม เนื้อก็โอเคใช้ได้อยู่นะ เนาะใช้ได้ช่ำช่ำ เนื้อช่ำช่ำนะคะอ่ะดูข้อต่อไปนะคะ อ่ะดูข้อนี้กันนะจะเป็นยังไง อืมตัวนี้น่าจะเป็นมะขามเฮิม น่าจะมะขามเหิมมามะขามเหิมจ้ะทุกคนอันนี้มะขามเหิม มะขามเหิมนะ ดูรูปแบบนี้สิ รูปแบบนี้สิ แมงอีกแล้วจ้า ลูกต่อไปจ้า อืม อ่ะ อย่างนี้ไหม อย่างเงี้ยใช้ได้ไหมคะทุกคนว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมคะ อืม อ่ะข้อต่อไปจ้ะ ลองอีกสักข้อนะ อ่าเนื้อชำ โอเคเนื้อชำ เนื้อชำๆแบบนี้กินอร่อยค่ะทุกคน เนื้อชำๆแบบนี้กินอร่อยเนาะนี่ ถ้าได้เนื้อฉ่ำแบบนี้อร่อยมากค่ะทุกคนเนี่ย เนื้อฉ่ำ อืมก็สมราคานะ ราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคน กิโลละห้าสิบเก้าบาทเอง นี่กิโลห้าสิบเก้าบาท เราแจ๊บมาจากตอตอนะคะทุกคนเนี่ย ถือว่าผ่านใช้ได้นะคะ เนื้อฉ่ำ มันก็จะมีบ้างเนาะอ่ะ ดูลูกนี้สิ ว้าวโอเคใช้ได้เลยทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ อืม ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวลอง